สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้ผู้ช่วยต้องนะคะกำลังเก็บสังกะสีนะคะ จากข้างรั้วนะคะ ในส่วนที่มันเราทำรั้วนะคะ อืม ตรงนู้นนะคะ แล้วเราไม่ได้ทำเราไม่ได้เอาสังกะสีตัวนี้ไปแปะค่ะท่านผู้ชมก็เลยเก็บเอามาสังกะสีมาพับไว้แบบนี้นะคะ มากองไว้ เออเอาไว้ทำเล้าไก่นะคะ และนี้คุณพ่อก็กำลังขุดหลุมนะคะ เพื่อที่จะปลูกอะไรอะต้นผงชูรสนะคะ ปลูกเอาไว้กินเวลาที่เราแบบ อยากจะแบบเอามาลวกกินกับน้ำพริกหรือเอามาผัดอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
พ่อทำไมพ่อไม่ปลูกข้างบนอ่ะ
หืม
ทำไมไม่ปลูกข้างบน
ปลูกข้างล่าง เวลาน้ำมันตีมาพอดีเลย
อืมไอตัวเนี้ยปักแป๊บเดียวมันก็เป็นแล้วนะพ่อนะ
ครับ ปักไว้ก็เป็น
อืมปลูกง่าย
เอาไว้กิน
สวัสดีค่ะอาตา สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว วันนี้ลูกโอเคไหม วันนี้ลูกมีความสุขไหมลูก มีความสุขใช่ไหมฮะ <laughs> อัตตาเริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะคะทุกคน เวลาเขานั่งนะคะอาจูของเขาจะออกมานะคะ แบบ อืม แดงๆนะคะ เด็กหน่อยเขาก็จะไม่อยู่บ้านละค่ะทุกคน เราต้องออกจากบ้านไปหาสาวนะคะ อะไรนะ
เอาไปตอนเถอะเขาเดี้ยงอย่างเงี้ยเขาไปสู้ตัวอื่นไม่ได้หรอก เจ็บตัวเปล่า
เออ เดี๋ยวหางบเอาอัตราไปตอนก่อนนะคะ คุณพ่อบอกว่าถ้าขาเขาไม่ดีแบบนี้นะทุกคน คือเขาไปเนี่ยคือเขาต้องโดนลุมกัดแน่นอน
เขาไปแย่งตัวเมียไม่ไหวหรอก
ใช่
เขาจะต้องถูกลุมกัด
ตอนแรกนะคะ สภาพขาของเขาดีอ่ะท่านผู้ชม แต่เขาวิ่งทั้งวันนะคะ เขาก็เลยแบบว่าไม่หายสักที เนี่ย ก็ยังแบบว่ายังไม่ได้หายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถามว่าเดินได้ไหมก็เดินได้ค่ะวิ่งได้ปกติ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยว
แต่ว่ากระเพกกระเพกนะพ่อเนาะ
ครับเดี๋ยวซื้อยาให้กินอีก
อืมเขาไม่ยอมถนอมตัวเองอ่ะ ใช่ไหม
เขาเขายังเป็นจิงโจ้อยู่
เออ เนี่ย ดูสิ พอปลูกทั้งหมดกี่ต้น
สามต้นพอไหม
อ่าเดี๋ยวประมาณสักสองอาทิตย์มันก็ติดแล้ว
ครับเดี๋ยวก็แตกยอดแล้ว
อืม นี่นะคะ
ไว้กิน
ก็ปลูกแล้วนะคะสำหรับต้นผงชูรสนะคะ หรือว่าคะน้าเม็กซิกันนะคะ เม็กซิกันหรือเม็กซิโก
เม็กซิกันซิโกอันเดียวกันนะมั้ง
<laughs> เออ นั่นแหละทุกคน
ถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะแม่
เออ <laughs> ท่านผู้ชมบางทีพูดผิดพูดถูกบ้างนะ ต้องขอประทานอภัยนะ อืม นะคะ พอปลูกเอ่อคะน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะมาเก็บกิ่งไม้ค่ะนะคะ กิ่งมะม่วงนะคะ ที่ฟันเอ่อเมื่อวานนะคะ ตอนที่ซ่อมไฟนะคะ ไม่ให้มันรกนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปกองนะคะ ไว้ตรงนู้น ไว้ให้มันเป็นปุ๋ย เวลากิ่งไม้หรือว่าอะไรที่เราตัดมาเราจะมากองไว้ตรงนี้เนาะ
ครับถ้าแห้งแห้งแล้วเราก็ไปทำฟืน
เพื่อ ใช่
ใบมันก็เป็นปุ๋ย
ใช่ค่ะ เราจะไม่เผานะคะ ทุกคนอืมเราจะเอามาให้มันย่อยเองแล้วก็เป็นปุ๋ยค่ะ วันนี้นะคะ ผู้ช่วยต้องกะว่าจะมาแบบว่าช่วยย้ายปั๊มน้ำนะคะ สวนมะละกอนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าฝนตกค่ะเมื่อเช้านะคะ ก็เลยช่วยกันทำอย่างอื่นนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วยกันตัดกิ่งมงกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมทำก้องก้องแก้งแก้งไปค่ะเนี่ยพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ช่วงนี้พายุมันเข้านะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้กำลังใจนั่ง
ไม้แก่นร่อนนี่นักบ่เฮ้ย
ใช่ นี่นะคะ ไม้พงไม้ไผ่ก็ต้องเก็บนะคะ ทุกคนพ่อไอ้
อืม
ไปเอาจอบมาเขียวตรงนี้ออกไหม
เก็บนี่ก่อนเก็บนี่ให้เสร็จก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวงูมันมามันลูกๆมันจะไม่อยู่
เก็บให้เสร็จก่อนข้างนอกเนี่ย
โอ้โหมดมดมดท่านผู้ชมมดเพียบเลย
ไม่ใช่หู
อุ้ยอันนี้อะไร
เติมดู
ช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ทุกคนคือเราต้องเคลียร์นะคะ บริเวณรอบๆเนี่ยค่ะ ไม่ให้มันรกนะคะ งูไม่รู้เหมือนกันมันชอบมาตรงมุมนี้ค่ะนะคะก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันวันนั้นก็เห็นมันมาจากตรงเนี้ยพ่อทำไมงูมันชอบมาช่องเนี้ยพ่อ
มันเย็นมั้ย
เออมีแพะด้วยเหรออุ้ยพ่ออันนี้จริงๆหน้าหนาวนี่ก่อไฟอุ่นได้เลยนะนะ
อืม
หนีไปเลย ฮะ
อืม
ไปเลย
โอ้ยปุ๋ยชั้นดีเลยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปเก็บต่อ อ่ะเดี๋ยวเอาคุกกี้นี่เราจะทำยังไง
ไม่ได้ก่อนเตอะ เก็บเก็บให้มันเสร็จก่อน
ทุกคนเนี่ยอ่างมัน อ่างมันใบไม้มันร่วงใส่แบบไอ้นี่แล้วอะ ว่าจะเอาไปนอนแช่แบบว่าเย็นสบายสักหน่อย
อ่า
โอ้อาจารย์นี้ขาหน้าคนนิดนึง
อืม อืม
โอ้ย ไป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  ไปหมดค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้คุณพ่อกำลังจะเอาจอบนะคะเขี่ยพวก เศษไม้ออกนะคะ
อุ้ย
ว้าย อุ้ยไม่ต้อง
อะไร
พอพออุ้ยไม่ต้องทำร้ายเขาเก็บไว้ที่เดิม ท่านผู้ชมดูดิปลวกเต็มเลยอ่ะต้องมาดูใกล้ๆดิต้อง
ปลวกบินบิน
ก็
เนี่ย
ได้
แม่บอกให้เคลียร์เอาให้หมดไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาไม่เอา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 ต้นนี้ไว้เอาให้เขาอยู่ไม่ต้องทำร้ายเขาแต่แค่เศษเล็กสรุปแล้วช่างมันตรงนี้หนูไม่ไม่เขี่ยแล้ว
เขายัง
เออ
กำลังแม่เขากำลังจะบินไงแม่ก็
โอเคโอเคท่านผู้ชมมาต้องถอยไปอีกนิดนึงสรุปแล้วนะคะตอนแรกคุณแม่ให้คุณพ่อนะคะจอบมาเขี่ยพวกเศษไม้พวกนี้ออกนะคะเพื่อที่จะทำความสะอาดนะคะแต่ปรากฏว่าคุณพ่อนะคะจอบเขี่ยมาปุ๊บมันมีปลวกนะคะแบบเยอะมากเลยค่ะแล้วคุณแม่ก็เลยว่าเออ ไม่ทำร้ายเขานะคะก็เลยให้คุณพ่อเอาไว้ที่เดิมค่ะสรุปแล้วนะคะตรงนี้คือจะไม่ทำแล้วค่ะทุกคนเราก็จะเก็บแค่เศษไม้พวกนี้ออกไปก็พอละ ไปเอามาไว้ที่เดิม ใช่ นี่แหละนะคะให้ปลวกมันอยู่ไปก่อนให้มันให้มันอยู่อาศัยจนกินเศษไม้พวกนี้จนหมดก่อนค่ะแล้วก็
อีกสักสิบปีค่อยค่อยรื้อ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน
เพราะว่าปลวกมันจะกินสิบปีหมด
โอเค เดี๋ยวเราก็เก็บอย่างอื่นไปค่ะ พวกนี้ ไม่ต้องไม้นี่มันแข็งอยู่นะต้นเนาะ
แข็งอยู่
เอาไว้ทำงานได้เนาะ เดี๋ยวทุกคนไม้แข็ง
เดี๋ยวไปทำหลัวหมดอะ
เออเอาไว้ทำฟืนก็ได้เนี่ย
ไม้น้ำแข็งเอาไว้ทำฟืน
โอเค
โอเค
อะไรกัน ไป เรียบร้อย นั่นคืออะไร นี่เสร็จอันนี้ไว้ทำฟืนเหรอ
ทำฟืนมันแห้ง
ทำไมพ่อทุกมานอนตรงนี้ล่ะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่ให้ดูบันได ดูบันไดที่คุณพ่อทำนะคะ เพื่อที่จะขึ้นบนรถบ้านนะคะ ตอนนี้คือสภาพนะคะ มันเริ่ม จะชำรุดนะคะ แล้วก็ หักมันนะคะ ไปทีละซี่ทีละซี่แล้วค่ะ ดูซี่นี้ก็คือ ก็กำลังจะหักค่ะนะคะ เวลาขึ้นนะคะ ต้องจับกิ่งมะม่วงตรงนี้ไว้ข้างหนึ่งด้วย เพราะว่าไม่งั้นนะคะ แบบว่าถ้าเราทิ้งน้ำหนักนะคะ แบบลงแบบเต็มที่นะคะไอ้เหล็กตรงนี้มันก็จะหักลงไปนะคะ ก็ อันตรายมากๆเลยค่ะทุกคน นะคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะหาเวลานะคะ มาซ่อมให้กับคุณแม่นะคะ ก็ยังหาเวลาไม่ได้นะคะ เวลาเดินขึ้นเดินลงอะไรเงี้ยต้องระวังค่ะ ก็กะว่าเดี๋ยว จะไปหาแบบเหล็กนะคะ ตามร้านของเก่าเนี่ย แล้วก็จะเอามาทำใหม่ค่ะท่านผู้ชม ก็คือจะทำให้มันเป็นแบบว่า ใส่แผ่นเหล็กนะคะ แบบ แบบเอ่อกว้างๆหน่อย เวลาที่เราลงเหยียบขึ้นเหยียบลงอะไรเงี้ย มันก็จะได้มีพื้นที่เนาะ อันเนี้ยบางทีเราบางทีเราลื่นอ่ะทุกคน คือบางทีเรารีบหรือว่าก้าว ทรงตัวไม่ดีอะค่ะ มันก็สามารถทำให้ลื่นแล้วก็อาจจะแบบพลาดนะคะ ตกบันไดได้นะคะ อันนี้ก็จะแก้ไขอยู่ค่ะนะคะสำหรับบันไดเนาะ ดูสิทุกคน นี่คือคุณแม่ไม่กล้าแงะออกนะคะ เอาไว้ให้มันเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ค่อยซ่อม ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ก็นี่แหละ ผู้ช่วยก็มาติดตั้งไฟให้แล้วก็สบายนะคะ กลางค่ำกลางคืนก็ไม่มืดแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อย ต่อไปนะคะ ก็จะเริ่มแบบว่าทำงานอย่างอื่นค่ะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มไป หางานข้างนอกทำบ้างแล้วค่ะ อืมเนาะไม่ว่าจะเรื่องของการแบบ ไปเอ่อ รับจ้างนะคะ นู่นนี่นั่นนี่เนาะ เออ อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ลงมะละกงลงมะละกออะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็แต่ว่าก่อนที่จะไปหางานข้างนอกทำนะคะ ก็จะต้องมา เคลียร์นะคะ แปลงผักในส่วนของด้านหน้าก่อนค่ะ ทุกคน ยังมีอะไรหลายอย่างต้องทำอยู่ทุกคน ช่วงหน้าฝนนะคะ มันก็เหมือนเป็นช่วงที่เราได้พักผ่อนนะคะ อันนี้จะเป็น ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเป็น ใบไม้นะคะ ต่างๆนะคะ ที่คุณแม่นะคะ กวาดมากองไว้ตรงนี้ ตรงนี้นอกจากว่าจะเอาไว้เป็นปุ๋ยแล้วนะคะ ก็ยังเป็นที่นอนของอัตตากับคนทุกข์ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้คือจะบางทีก็จะมีอัตตามานอนนะคะ เนี่ยดูจากสภาพนะคะ แบบเรียบๆเลยทุกคน บางทีก็เขาจะแยกกันนอนนะคะ อัตตานอนตรงนี้คนทุกข์นอนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมุมอบอุ่นของเขาค่ะ บางทีเขาก็นอนใต้ท้องรถนะคะเออบางทีเขาก็มานอนตรงบันไดนะคะ ตรงบ้าน บ้านตรงด้านข้างนี้นะคะ ก็เราก็ยังไม่ได้ ย้ายกรงนะคะ ในส่วนตรงโกดังมาให้เขาเนาะ แต่กะว่าคุณแม่กะว่าไม่ย้ายหรอกทุกคนนะคะ ก็อาจจะแบบ ทำแผ่นไม้นะคะ ขึ้นมาให้เขาแบบอยู่ นะคะ แบบเออตอนน้ำท่วมนะคะ แค่นั้นพอเพราะว่าถ้าย้ายมามันจะลำบากเนาะทุกคนเอออะไรเงี้ย
ย้ายไม่ได้หรอกครับ
แล้วมันถ้าจะย้ายมันก็ต้องรื้ออะไรเงี้ยทั้งหมดอะไรเงี้ยต้องมาทำใหม่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะขึ้น ให้เราไปซื้อเหล็กนะคะเอ่อจากร้านเก่าเสร็จก็เอามาขึ้นโครงนะคะ ยกสูงแล้วก็เอาแผ่นไม้วางแล้วก็ให้เขาอยู่ นะคะ อืมนั่นแหละนะตอนน้ำท่วมนะทุกคนแต่ตอนนี้คือเขาก็จะอยู่ของเขาแบบเนี้ยค่ะ เขาเป็นมันเป็นหมาบ้านๆนะทุกคนนะคะเออ ตอนกลางคืนนะคะ เราก็จุดกันยากันยุงให้เขาค่ะ รอบเนี่ยรอบรถบ้านเลยค่ะ เนาะ ก็นี่แหละนะคะ หน้าหนาวก็เราก็ก่อไฟให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะ เปิดหน้าต่างแบบว่าตรงนี้ทั้งวันเลยค่ะ ก็ด้านในนะคะ ก็จะแบบเย็นมากนะคะ เพราะว่าลมจากด้านนอกนะคะ มันก็พัดเข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นมุ้งลวดนะคะ ทุกคน นะคะ แต่ว่ามันจะมีรอยขาดตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าฝีมือขันห้าค่ะ ขันห้าตอนนั้นนะคะ คุณแม่ขังเขานะคะ แล้วเขาอยากออกไปเที่ยวข้างนอกเงี้ยแต่ทีนี้เขาออกไม่ได้ค่ะ ทุกคนเขาก็เลยกระโดดนะคะข่วน กระโดดนะคะ เกี่ยวไอ้มุ้งลวดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ขาดเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยเป็นรูเลยอ่ะยังไม่ได้เย็บเลยอ่ะ นี่ถ้าเราถ้าสมมุติว่าเราไปแคมป์ใช่ไหมคะ เราไปแคมป์เงี้ยเราเราอยากจะแบบเปิดหน้าต่างเพื่อให้ลมเข้าไปใช่ไหมคะ แต่ว่ากลัวยุงอะไรเงี้ยเราก็สามารถ เอ่อ กางมุ้งลวดแบบนี้ได้ค่ะหรือว่าเราต้องการแบบว่าให้ลมแบบเข้าเต็มที่เลยสมมติหน้าหนาวมันไม่มียุงเนาะเราก็อยากได้ feel แบบว่าเออแบบโล่งๆอะไรเงี้ยเราก็เอามุ้งลวด ม้วนขึ้นไปได้ค่ะ นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถแบบว่า ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวเราก็เอาผ้าเต็นท์ลงอะไรเงี้ยนะคะมุ้งลวดลงแล้วก็รูดซิปนะคะมันก็จะกลายเป็นห้องห้องหนึ่ง อืมนี่ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายตรงนี้นะคะทุกคนคือคุณแม่จะบอกว่าคุณแม่ชอบมากเลยค่ะนะคะก็คือแบบชอบในแบบนี้เลย นะคะแต่ว่าจะถามว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหมก็มีอยู่สองสามอย่างนะคะที่ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลง คือในส่วนของด้านข้างทุกคน เนี่ยด้านข้างตรงนี้นะคะคุณแม่กะจะทำเพิ่มเติมเนาะปกตินะคะด้านข้างตรงนี้ทุกคนที่ช่องใกล้ๆประตูเนี่ยมันจะต้องเอาผ้า ผ้าเต็นท์นะคะหรือเขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกผ้าอะไรนะพ่อ
อืม
เนี่ยแบบนี้เขาเรียกอะไรนะ
พยางเอ้ย อ่า หนัง ผ้าหนัง
เนี่ยเขาเรียกแบบเนี้ยทุกคนแผ่นไอ้ผ้าแบบเนี้ยค่ะที่คุณแม่ทำขึ้นมาถ้าจากนี่คุณแม่ก็แปะแต่คุณแม่ไม่ต้องการให้มันมาแปะเนาะคุณแม่ก็จะอาจจะให้คุณพ่อทำเป็นแบบหน้าต่างขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะสามารถปิดเปิดได้มุมตรงเนี้ย นะคะเออ นะคะแบบเพื่อความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยเนาะ อืมแล้วก็นี่แหละที่จะแก้นะคะ ที่จะเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงตรงนี้ทุกคนปกติเนี่ย มันเป็นแผ่นไม้นะคะพื้นอ่ะมันจะเป็นแผ่นไม้ซึ่งเวลาที่เรายกขึ้นอ่ะนะคะมันจะมีน้ำหนักหน่อยเนาะแต่ถามว่ายกขึ้นไหวไหมก็คือยกขึ้นไหวค่ะทุกคนแต่คุณแม่ก็ต้องการความสะดวกความสบายมากขึ้นคุณแม่ก็จะเปลี่ยนเป็นแผ่นอลูมิเนียมค่ะนะคะเพื่อให้มันน้ำหนักมันเบาขึ้นเวลาที่ยก ขึ้นอะไรยกเก็บอะไรพับเก็บอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ นี่แหละนะคะทุกคนมันก็จะแบบ feel นี้เลย นะคะ คุณแม่ชอบนะทุกคนนะคะก็ คือคุณแม่นะคะออกแบบนะคะรถบ้านคันนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นเหมือนบ้านเนาะทุกคน อันนี้คือ จะเล่าให้ทุกคนฟังนะว่าด้านข้างนะคะในส่วนตรงเนี้ยที่คุณแม่ที่ที่มันไม่ใช่ตรงระเบียงนะด้านข้างที่ ตรงผ้าเต็นท์นะคะที่ที่เรากางลงมาเนี่ยนะคะตรงนั้นคือจุดที่คุณแม่จะแก้ไขนะคะก็คือว่าอย่างที่เคยบอกบ่อยๆนะว่า มันจะมี ปกติถ้าเราจะกางห้องด้านข้างใช่ไหมคะซึ่งนอนได้ประมาณแปดคนเนี่ย เอ่อปกติถ้ากางปุ๊บนะคะมันจะต้องเอาแผ่นไม้มาวางใช่ไหมคะทุกคนแล้วพอจะเก็บก็ต้องเอาแผ่นไม้ออกอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรนะมันไม่ค่อยแบบสะดวกสบายเท่าไหร่ถามว่ามันโอเคไหมโอเคค่ะทุกคนนะคะใช้เวลาก็ไม่ได้นานหรอกทุกคนเพราะแค่ดึงเหล็กออกมาจากใต้ท้องรถเสร็จก็เอาแผ่นไม้วางแค่นั้นก็คือแล้วก็กางผ้าเต็นท์รอบๆอันนั้นแค่นั้นก็จบเลยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็เหมือนกับกางผ้าเต็นท์ทั่วไปนั่นแหละกางแคมป์ทั่วไปนั่นแหละทุกคนแต่คุณแม่ต้องการให้มัน มันสบายมากขึ้นก็คือเดี๋ยวจะเป็นแบบว่า จะเปลี่ยนเป็นแผ่นไม้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นแบบแผ่นอลูมิเนียมค่ะ ก็คือจะจะใช้วิธีเป็นพับเอาค่ะ ทุกคนพับเนี้ย เวลาเราจะ เราจะกาง ห้องใช่ไหมคะ เราก็เอาลงเนี้ย คือไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่ากางดึงเหล็กออกมาแล้วเอาแผ่นอะไรมาวางแล้วคือถึงเวลาใช่ไหมคะ เราก็จะกางเลยเงี้ย แล้วน้ำหนักมันก็จะเบาด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ด้านข้างนะคะ คุณแม่ก็จะทำเป็นแผ่น เอ่ออาจจะเป็นแผ่นอะคริลิกนะคะทุกคน ซึ่งมันเป็นแทนกระจกอะไรเงี้ยเนาะ หรืออาจจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมก็ได้ค่ะนะคะ ก็แล้วก็เสร็จก็จะทำเป็นช่องหน้าต่างนะคะ ห้องด้านข้างนะทุกคน แล้วมันเสร็จพอมันกางมาปุ๊บนะคะ มันก็จะกลายเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ เออ นะคะ ก็เดี๋ยวเก็บเงินก่อนทุกคนนะคะ ก็คงคิดว่าใช้เวลานานอยู่นะคะ เพราะว่าแผ่นอลูมิเนียมมันแพง ก็คิดว่านู่นน่ะ ประมาณ ห้าหกเดือนนู่นนะคะทุกคนนะคะ เออ เนาะ อันนี้แหละคือสิ่งที่ขัดใจนิดนึงนะคะ ก็คือ ว่าในเรื่องของความแบบไม่สะดวกสบายเนาะ คือต้องการแบบเวลาไปเที่ยวปุ๊บ การด้านข้าง ด้านข้างตรงเนี้ยนะคะ เวลาที่เราประกอบเนี้ยทุกคน คือมันจะใช้เวลาไม่นานนะคะ ด้านข้างเนี่ย เวลาที่เราประกอบร่างรูปร่างมันให้มันเป็นห้องด้านท้ายเนี่ย ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีค่ะเนาะ ประมาณ ยี่สิบนาทีที่ไม่ถึงหรอกค่ะทุกคน มันก็เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ และด้านข้างนะคะ ถ้ากางเสร็จก็มันใช้เวลาประมาณเป็นเสร็จรวมทั้งสองก็ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่คุณแม่ต้องการให้มันใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้านาทีก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยอะไรเงี้ย อืม เนาะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าบ้านหลังนี้คือบ้าน ที่เราอยู่อาศัยจริงๆนะคะ การที่เราจะทำให้มัน อ่า สะดวกสบายหรือว่าให้มันแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ การใช้งานให้มันแบบว่าไม่ยุ่งยากนะคะ มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องมีการแก้ไขค่ะ อืม แล้วก็ในส่วนของบนหลังคาทุกคนนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นตรงห้องนอนใช่ไหมบนดาดฟ้า ด้านข้างตรงนี้ เอ่อ คุณแม่ก็กะว่าเดี๋ยวคุณแม่จะทำเป็นระเบียงทุกคน เออ ทำเป็นระเบียง นะคะ เอาไว้เวลาที่เราสามารถแบบขึ้นไปกินกาแฟได้ มันจะมีบันไดขึ้นตรงนี้ คุณแม่จะทำบันไดไต่ขึ้นไป นะคะ ไต่ขึ้นไป เดินขึ้นไป แล้วก็สามารถไป ออกจากห้อง สมมติออกจากห้องตรงนี้มาใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็เดินขึ้นไปเลยค่ะนะคะ ก็ไปตรงระเบียง ตรงนี้ไปนั่งชิลนั่งอะไรได้ นั่งชมดวงชมดาวยามค่ำคืนได้อะไรเงี้ย นะคะ แล้วก็จะเป็น จะเป็นระเบียง จุดชมวิวบนดาดฟ้า แล้วก็จะเป็นแบบเหล็กอะน้ำหนักเบาอะนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบพับอะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ไม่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 กางแบบพื้นที่แบบเป็นระเบียงนะเราก็พับ เงี้ย มันก็จะกลายเป็นเหลือคันเล็กๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะทำนะคะ ทุกคน แล้วก็นอกนั้นก็เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆค่ะ การทำรถบ้านนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีทำแล้วจะสำเร็จเลยนะคะ มันไม่ใช่ว่าทำแล้วจะ แบบ สมบูรณ์เลยมันไม่ใช่ค่ะนะคะ แม้กระทั่งคนที่เขาออกแบบรถนะคะเขาก็ยังแบบต้องแก้ไขนะคะ แบบหลายๆรอบเนาะคนที่ออกแบบด้วยวิศวะนะทุกคนเขาก็ยังต้องแก้ไขหลายๆรอบ แต่เราไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้นะคะ การที่เราแบบว่าได้ต้องแก้ไขอะไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะทุกคน เพราะว่าคุณแม่ต้องการให้แบบให้มันเป็นบ้านที่เราสามารถแบบไปเที่ยวแล้วตอบโจทย์ได้อย่างเงี้ยสมมติไปกับสองตายายหรือแม้กระทั่งไปกับครอบครัวเนาะเราก็สามารถแบบ มีพื้นที่ในการแบบ ใช้ชีวิตแบบได้เหมือนที่เราเป็นบ้านเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะอืมเนาะ ตอนนี้แหละนะคะก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะทุกคนแต่คุณแม่นะคะก็ตรงดาดฟ้า ตรงดาดฟ้าตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยข้างบนอะที่มันมีพื้นที่เหลือตรงเนี้ยนะคะตรงตรงแผงโซลาร์เซลล์นั่นแหละนะคะจะทำเป็นแบบ มุมแบบว่า คล้ายๆระเบียงอะทุกคนคล้ายๆระเบียงแล้วก็มี ราวเหล็กนะคะด้านข้างอะไรเงี้ยกันตกเนาะเออแล้วก็จะมีเก้าอี้ปิกนิกสามารถกินหมูกระทะตรงนั้นได้นะคะสามารถแบบ กินกาแฟอย่างเงี้ยเพราะว่า แก่แล้วก็เราก็อยากแบบมีมุมที่แบบมันมีความสุขอะไรเงี้ยเนาะทุกคนเนาะอะไรเงี้ยก็อาจจะมีโต๊ะวางมีเก้าอี้อย่างเงี้ยยิ่งหน้าหนาวอะทุกคนโอ้โหฟิลนะคะหรือว่าเราอยากจะขึ้นไปนอนอะไรเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องแบบกางคนคุณแม่พูดถึงไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้วอ๋อ เดี๋ยวก่อนจูนสมองก่อนเมื่อกี้คือแบบว่าคุณแม่คุยกับท่านผู้ชมอยู่ใช่ไหมอยู่ดีๆนะคะเมมมันเต็มค่ะแล้วมันก็ตัดวิดีโอก็ตัดไปเลยค่ะแล้วทีนี้คุณแม่ก็เริ่มต้องอธิบายแล้วก็พูดใหม่ค่ะทุกคนเนาะโอเคเมื่อกี้น่าจะพูดถึงตอนนี้ก็คือเรื่องของ ดาดฟ้าใช่ไหมคะที่เราพูดว่าเราจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะไปกินหมูกระทะเนาะเออที่คุณแม่บอกว่าเออเราไปตรงนั้นเสร็จนะ เราจะไปนอนใช่ไหมเออโดยที่เราไม่ต้องไปกางเต็นท์ก็ได้เอาเอาที่นอนมาปูแล้วก็หมอนมาปูแล้วเราก็ดูดาวอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเออนะคะก็จะเป็นฟีลแบบ สบายๆอะไรเงี้ยเนาะเออเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวก็คอยดูกันต่อไปนะคะทุกคนนะคะ ก็นี่แหละนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันสบายๆค่ะทุกคนนะคะเป็นวันที่แบบว่าเอ่อไม่มีอะไรมากค่ะนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะก็เป็นวันที่เราแบบก็ทำงานนะคะทุกคนคือเมื่อเช้าตื่นเช้ามาเราก็เอาของเก่าไปขายนะคะก็มีเศษเหล็กอยู่เนาะในส่วนของด้านหน้านะคะที่เราก็เอ่อได้มาใช่ไหมคะทุกคนเราก็เอามาเก็บมากองไว้อะไรเงี้ยพอถึงเวลาเราก็ไปขายวันนี้ก็ขายไปแล้วให้ผู้ช่วยช่วยแยกช่วยคัดก็เอาไปขายแล้วรอบหนึ่งนะคะของเก่าเนาะก็ได้ตังมานะคะ ไม่เยอะหรอกทุกคนนะคะก็เอามาจ่ายค่าแรงผู้ช่วยแล้วก็แบ่งเอาไว้กินไว้ใช้นะคะเออ แล้วก็ตอนแรกก็กะว่าจะให้ผู้ช่วยนะคะย้ายปั๊มน้ำเนาะนะคะในส่วนของ ด้านข้างแต่พอเออมันฝนตกทุกคนนะคะก็เลยไม่ได้ทำเนาะเพราะว่าถ้าไปทำก็คือมันมันเดินไม่ได้ทุกคนดินมันโดนน้ำแล้วมัน มันเหนียวอะทุกคนนะมันต้องเดินแบบแล้วก็ ดินมันก็จะทรุดอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะแล้วก็มันจะกลายเป็นเขาเรียกอะไรดินมันก็จะติดเท้าแล้วมันก็ทำงานไม่สะดวกเนาะเพราะว่ามันต้อง เดินอะไรเงี้ยเพื่อจะ ต่อท่อต่ออะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลยแบบ ไม่ให้ผู้ช่วยทำนะคะก็ให้ผู้ช่วยมา เอาของเก่าขึ้นรถนะคะแล้วก็ คัดแยกของเก่าค่ะนะคะแล้วก็มาช่วยเก็บขยะบริเวณนี้ค่ะทุกคน นี่แหละนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะจริงๆเอ่อก็ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่แบบว่าอย่างที่บอกก็คือเป็นช่วงที่ เราก็หน้าฝนอะทุกคนเออมันก็เหมือนเป็นช่วงที่เราต้องพักเหมือนได้พักผ่อนเนาะเอออะไรเงี้ยทุกคนหลังจากที่เราก็ทำงานกันเต็มที่มาตลอดตอนที่ท่านผู้ชมเห็นอะเออแต่พอหน้าฝนมันมันทำอะไรไม่ได้ก็เหมือนได้พักผ่อนเนาะทำในส่วนที่ทำได้ไปก่อนอะไรเงี้ยอืมจริงๆก็มีนะคะแบบว่าเอ่อ ลูกค้านะคะหรือว่า ผู้ที่เขาเคยใช้งานนะนะคะโทรมาเหมือนกันให้เราไปขนย้ายของนะคะทุกคนก็คุณแม่ก็เสนอราคานะคะในการขนย้ายของแล้วนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า <laughs> เนาะพ่อเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ตกลงกันขนของจากชั้นไหนนะ
ครับ ชั้นสามลงมาครับ
ขนของจากชั้นสามลงมาทุกคนแล้วมันหนักมากอะค่ะนะคะก็ก็เลยเสนอราคาว่าเออการแบบขนย้ายขนาดนี้นะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอันตรายการชั้นสามมาทุกคนเราไปกันสามคนอะไรเงี้ยนะคะมันเงี้ยก็ไม่รู้ว่า เขาจะโอเคจะจ้างเราไหมหรือว่าเขาจะไปจ้างคนอื่นนะคะก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะอืม นี่แหละทุกคนก็ต่อไปนะคะเราก็จะมีงานข้างนอกมากขึ้นเนาะหลังจากที่เรา เคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วไม่ว่าจะเรื่องระบบปั๊มน้ำในที่สวนมะละกอฝั่งนู้นแล้วก็ แปลงผักในส่วนของโกดังนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีงานข้างนอกค่ะทุกคนเราต้องไปทำมาหากินแล้วแหละค่ะทุกคนเนาะ เออหลังจากที่เราแบบตอนที่เราแบบ อ่าปลูกมะละกอนะคะแล้วก็ เพราะมันสิ่งใหม่สำหรับเรานะทุกคนมันเราก็เลยทุ่มเทกับมันอะไรเงี้ยเออเราก็เลยบางทีเราก็ไม่ได้ไปทำงานข้างนอกนะคะมีงานเข้ามาเหมือนกันนะคะแต่เราบางทีเราก็ไม่ทันอ่ะทุกคนเราก็ปฏิเสธไปก็มีอะไรเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้งานมะละกอนะคะมันก็ได้แบบเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะคะระบบอะไรเงี้ยเนาะ ก็ต่อไปนะคะเราก็จะไปทำงานข้างนอกนะคะทุกคนแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันนะคะ อืมโอเคค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ก็ต้องขอแบ่งปันนะคะเรื่องราวสองคนตายายกับเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะก็มาดูกันว่าเราสองคนตายายจะทำอะไรกันอีกนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นที่นอนของอัตราพ้นทุกข์นะคะคุณแม่จะไม่ไม่ไม่ทำอะไรนะคะอืม